ซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน รู้ไหมทำไม เพราะเรามีศูนย์บริการออนไลน์ที่ทำทุกอย่างได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว อยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ ก็ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนซิม เติมเงิน ซื้อแพ็กเกจ ระบบร้านค้าออนไลน์ที่มีอยู่ทั่วประเทศ และการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เริ่มต้นได้แล้ววันนี้ที่ simk4.com โครงการซิมปันสุข สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทย
จากเสียงตอบรับของดีลเลอร์นะคะ ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเป็นจำนวนมากค่ะ เราอยากสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ ให้กับดีลเลอร์ได้ทราบถึงความมั่นคงนะคะ และความยั่งยืนของธุรกิจค่ะ เราไม่ใช่ธุรกิจ MLM หรือแชร์ลูกโซ่ค่ะ ซิมปันสุขเป็นซิมมือถือ โดยคลื่น Feels Telecom นะคะ บนโครงข่าย TOT ที่มีความมั่นคงของประเทศไทยค่ะ เราได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากกสทช.ค่ะ โดยนำแพลตฟอร์มนะคะแบบดิจิตอล 100% ค่ะ เพื่อมาช่วยดีลเลอร์นะคะในการทำการตลาด โดยที่ดีลเลอร์ไม่จำเป็นต้องลงทุนสร้างร้านค่ะ และไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าใดๆเลยค่ะ ดังนั้นเราทุ่มงบการตลาดนะคะ เพื่อให้ดีลเลอร์สามารถช่วยเราขยายตลาดนะคะ ได้อย่างเต็มที่และมีศักยภาพค่ะ โดยบริษัทตั้งงบการตลาดไว้ที่ 200 ล้านบาทนะคะ โดยนะคะเป้าหมายปีนี้นะคะ เราจะขยายตลาดอยู่ที่ 1 ล้านดีลเลอร์ค่ะ นั่นหมายความว่าบริษัทจะมี 1 ล้านหมายเลขค่ะ คิดง่ายๆนะคะ ค่าเฉลี่ยในการใช้งานค่ะ 1 หมายเลขอยู่ที่ 159 บาท ใน 1 เดือนนะคะ บริษัทจะมีรายได้ถึง 159 ล้านบาทค่ะ หรือใน 1 ปีนะคะ เท่ากับ 3,000 ล้านบาท แต่นั่นยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของเราค่ะ บริษัทนะคะ ได้ขยายนะคะ รายได้ของบริษัทต่อไปก็คือจะมีการขายเบอร์มือถือนะคะ เบอร์มงคล เบอร์สวย รวมถึงการขายประกันรายได้จากการเติมเงินที่จะทยอยเข้ามาในอนาคตค่ะ ดังนั้นตลอดโครงการที่ท่านอยู่กับเรานะคะ บริษัทสามารถทำกำไรได้จากรายได้ที่แท้จริงนะคะ มากกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทเชิญท่านมาร่วมธุรกิจกับเรา โดยที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะ มีรายได้จริงนะคะ และมีอยู่จริงค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมาร่วมธุรกิจกับซิมปันสุข ที่ไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะ มีแต่คำว่ากำไรนะคะ เรามาเติบโตพร้อมกันอย่างมั่นคงนะคะ และยั่งยืนค่ะ